ว่าต่อจากนี้ไป ขอให้ตั้งใจ อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้า รู้ว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้ว่าลมหายใจออก ไม่ว่าลม หายใจเข้าหรือลมหายใจออก ก็ไม่ว่างเว้นจากการตามรู้ ลมหายใจอยู่ตลอด รู้ลมหายใจตลอด ตามรู้ลมหายใจ ตลอดสาย เมื่อลมหายใจเข้า ตามรู้ลมหายใจตลอดสาย เมื่อลมหายใจออก สายของลมหายใจเข้า สายของลมหายใจออก จะเพิ่มพูน สติและสมาธิ ให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ลมหายใจ เป็นตัวเชื่อมโยง ให้เราก้าวเข้าสู่ กายของเรา ทำให้เราเข้าไปรู้จัก กายอย่างลึกซึ้ง เพราะตัวลมหายใจก็เป็นกาย แต่เป็นกายในภาคของความละเอียดอ่อน แต่การเข้าไปรู้กาย โดยผ่านทางการฝึกฝน อยู่กับลมหายใจนั้น เมื่อไรที่เรายืนอยู่ ระลึกรู้ว่าเรายืนอยู่ หายใจเข้า หายใจออก เมื่อไรที่เราเดินอยู่ ระลึกรู้ลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก เมื่อไรที่เรานอนอยู่ ระลึกรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก การระลึกรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่ส่วนบนสุดของร่างกาย อันมีศีรษะ คือส่วนของผม ไล่เรียงไปตามลำดับ ตั้งแต่เส้นผม หายใจเข้าหายใจออก ใบหน้า หายใจเข้าหายใจออก หรือส่วนย่อยของใบหน้า อันมีดวงตาเป็นต้น ระลึกรู้ ดวงตานั้น ด้วยใจที่มีเมตตา ด้วยจิตที่อ่อนโยน หายใจเข้าหายใจออก ผ่านไล่เรียงลงไป ผ่านทรวงอก ลงไปสู่เบื้องต่ำจนถึง ฝ่าเท้า